สวัสดีครับ Freedom Gun Thailand Channel ครับ เอ่อวันนี้ออกจะเหนื่อยๆนิดนึงถ้าเกิดถ้าคนที่ติดตามผมอยู่ใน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 ช่องทางอีกอีกอีกอันหนึ่งจะรู้นะครับ <laughs> ผมช่วงนี้เพลียๆวันนี้อยู่ที่สนามยิงปืนแม่กลองเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดถ้าใครสนใจเดี๋ยวยังไงสอบถามกันได้ว่าที่ไหนอะไรยังไงเวลาผมมาบรรยากาศก็จะประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้พี่น้องเนี่ย เนี่ยแผนดูไปเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยประมาณนี้เนี่ยไม่มีมนุษย์เลย ดูดิเห็นไหม เนี่ยวันนี้มีผมคนเดียว นะมีผมมาชุดเดียวเนี่ย
สนามไม่ใหญ่แต่มันเงียบ
ใช่สนามไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากแต่สะอาดแล้วก็เงียบนะก็วันนี้สองกระบอกนะครับหนึ่ง ซิก p365 ทดสอบ comp ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อน
มีอะไรมาโชว์
ทดสอบ comp เนี่ยนะครับก็คือ comp ตัวนี้ที่เรา ทำคลิปไปคลิปที่แล้ว ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ทดสอบดูนะครับ ส่วนอีกกระบอกหนึ่ง Rock Island พิเศษยังไงวันนี้ Rock Island ก็คือ ต่อส้นแม็กมา เปลี่ยนส้นแม็กเป็นแบบนี้ นะครับ
อร่อยมันขึ้นไหม
อะไรนะ
พอดี
จับถนัดขึ้นเยอะเนี่ย เนี่ยเวลาจับแล้วมันก็ feeling จะประมาณนี้
พอดีนิ้วก้อย
เนี่ยนะครับ ใช่พอดีนิ้วก้อยเดี๋ยวทดสอบดูว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวทดสอบ Baby Lock นะครับหลังจากต่อส้นแม็กแล้วนะผมบรรจุสองนัดนะเป็นจุดสี่ห้า เอ ซี พี ลูกไทอาร์ม เนี่ยนะครับไทอาร์มแบบนี้สองร้อยสามสิบเกณฑ์นะก็เดี๋ยวทดสอบดูสักสองนัดดูว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่น้อง จุดสี่ห้านะ โอ้โห อือหือ พอดีฉีดน้ำมันไว้มันลื่น สไลด์ค้างเลยแล้วกัน อ่ะตากล้องไปดูเป้ากัน ถือว่าน่าพอใจเลยนะ อันนี้เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้นัดที่สองนัดแรกอะคือเข้านี่เลย อันนี้คือนัดที่สองนัดที่สองผม ผมเหมือนกระตุกไกลอะความรู้สึกอะเมื่อกี้ นะอ่ะขอรออีกสองนัด ต่อเนื่องเลยนะ อ่ะบรรจุกระสุนใส่กันเลย เมื่อกี้จำตำแหน่งได้นะ เล็งจี้ X ที่เดิมนะครับ อ่ะไปดูเป้ากันพี่น้อง อืม ก็ยังก็ยังเหวออยู่เหมือนเดิมอันนี้นัดที่สอง อะ
หนึ่ง
อันนี้นัดที่หนึ่งชุดสองนะ
หนึ่งก็สอง
นัดที่หนึ่ง อันนี้นัดที่สองขึ้นนี้
เมื่อกี้ยิงไปสาม
ใช่
แล้วมันเข้าซ้ำอีก
ใช่ ก็โอเค ก็ สรุปเลยแล้วกันสำหรับสำหรับ Baby Lock นะครับที่ที่ต่อส้นแม็กมาพอต่อส้นแม็กแล้วการจับอะไรถนัดมือขึ้น ผมว่าโอเคนะการจับการอะไรถนัดมือขึ้นเยอะเลยอ่ะนะผมว่าโอเคสำหรับ Baby Lock เดี๋ยวผมขออีกสามเดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม เอาโอเคแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันสุดท้ายอ่ะทดสอบ comp Demon Arm นะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับ เช็คเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็สองนัดนะผมขอลองสองนัดก่อนเป้า ระยะสิบเมตร แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำภาพช้าให้ดูว่าว่ามัน recoil อะไรยังไงแค่ไหนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีถอด comp แล้วก็ยิงเปรียบเทียบให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับสองนัดบรรจุนะครับ ค้างสไลด์ครับไปดูเป้ากัน ก็ ก็ก็ถือว่าโอเคนะ คือตัวผมเองอ่ะ <laughs> ผมบอกตรงผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่หรอก อ่าตัวผมเองอ่ะนะก็เดี๋ยวขอ ขอปรับ อ่ามันชินกับ recoil เดิมด้วยเดี๋ยวขอปรับ recoil ขออะไรสักสักนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวดูกันอีกทีพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บรรจุห้านัดนะครับ ถ้าไม่แปะแล้วจะรู้ไหมอะว่าอันไหนของเดิมของใหม่ น่าจะรู้นะ อ่ะโอเคห้านัดครับ มาดูเป้ากันครับ ประมาณแถวๆนี้ อันนี้รู้สึกจะร้อยรูนะ อยู่ตำแหน่งเนี้ยรูใหญ่เงี้ยน่าจะเบิ้ล ก็ นี่ นี่
อันแรก
อันนี้อันแรก อันนี้อันแรก แล้วก็อันสองอันนี้ใช่ปะ
ใช่
อ่ะ ก็จะมีอันนี้ของใหม่
อืม
เขม่าติดมือเลยอันนี้ของใหม่
อันนี้ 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 อันนี้
เนี่ยนี่เนี่ยอ่าใช่ อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าเรื่องแรง recoil แรง recoil ผมว่าโอเค ดูเขม่าดำปีเลยดูดิ อ่าแรง recoil ผมว่าโอเคนะ แล้วก็ อืม คุมปืนได้ดีขึ้น เดี๋ยวขอใส่แบบติดๆเลย สามนัด อ่ะขอยิงยิงติดเลยสองนัด ดูว่าแรง recoil เป็นยังไงบ้าง น่าจะเห็นนะจากคลิปว่าว่าเป็นยังไงนะ ไม่รู้ไปดูป้ามันจะรู้เรื่องหรือเปล่า สองนัดเมื่อกี้ <coughs> เนี่ยก็คือไม่ได้ไม่ได้บรรจงเลย เนี่ยไม่ได้ปานีตเลยเนี่ยเข้านี่เลยเนี่ย ก็คือจะยิงยิงแบบ ผมจะดู recoil เฉยๆอ่ะจะดูความสะท้านของของของการที่ใส่ comp เอาอย่างนี้ เดี๋ยวถอด comp เดี๋ยวดูกันว่าว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเปรียบเทียบกันเลย โอเคครับอ่ะเดี๋ยวทดสอบยิงตอนไม่ได้ติด comp เดี๋ยวดูว่า ว่าเป็นยังไงบ้างดูเป้าเดี๋ยว วันนี้ลมมัน ลมมันแรงมาก ใช่บรรยากาศเหมือนฝนจะตก อ่ะเดี๋ยวถ่ายที่ตัวปืน ผมยิงเป้าเป้าอ่ะผมยิง เนี่ยแหละนะเดี๋ยวถ่ายที่ตัวปืนดูว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะทดสอบห้านัด สุดท้ายละนะครับก็ น่าจะเห็นภาพนะว่า recoil เป็นยังไงบ้าง แต่ผมอาจจะยังไม่ชินกับกับ ฮะ ห้านัด อ่าสุดท้ายละแล้วก็เดี๋ยวดูว่า recoil เป็นยังไงบ้างแล้วก็ผมยังอาจจะยังไม่ชินกับกับ recoil ที่ที่มันนิ่มนวลลงนะจากความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันนิ่มนวลลง แล้วเดี๋ยวห้านัดนี้ปิดคลิปละ การทำงานราบรื่นปกติครับ อันนี้ยิงไม่เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ปานีตเลยนะก็คือยิงแบบว่าธรรมดาธรรมดาเลยก็ยิงปกติอ่าอันนี้เราทดสอบแรง recoil ให้ดูเฉยๆว่าแรง recoil เป็นยังไงบ้าง อ่ะโอเคสำหรับผมผมผมพอใจนะกับ กับ comp ตัวนี้นะครับอ่าเมื่อกี้เห็นไฟแลบด้วย ก็ แก๊สอ่ะมันจะพุ่งออกทางด้านบน ด้านข้าง นะครับแล้วก็ ด้านล่างไม่มีนะก็จะประมาณนี้ด้านข้างสองข้างด้านบน นะ แน่นอนแหละถ้าตามหลักการอ่ะ มันทำให้แรง recoil น้อยลงแน่ๆนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมตัดคลิปแล้วเดี๋ยวดูคลิปพร้อมๆกันพี่น้องว่า ว่ามันต่างกันไหมจากของเดิม โอเควันนี้ปิดคลิปกันตรงนี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับจาก Freedom Gun Thailand Channel